สองสามอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยสบได้เทศเรื่องการวางมืออุปกรณ์ให้มันหาย ซ่อม ผมกลับไปบ้าน จอโน้ตบุ๊กผมมันแตก แตกโดยไม่รู้ไม่รู้มันแตกได้ยังไง ผมโมโหมากเลยนะผมอารมณ์เสียแบบ มันหลายตังค์มากเลย มันมันแพงมากอ่ะ ผมก็ลงมาผมก็โวยวายกับตุ้มแป๊บหนึ่ง สักพัก อยู่ข้างในครับมันเถียงกันอยู่ ไงล่ะสบแกเทศมาแกวางได้ไหมเนี่ยมันแตกเนี่ย ไม่ได้แน่ๆครับ เดินมาตุ้มเดี๋ยวเราไปซ่อมดีกว่า งบมันประมาณหมื่นหนึ่ง ผมก็เลยก่อนที่จะออกไปซ่อมเนี่ยก็อธิษฐานกับภรรยาผมว่า ในเมื่อเราวางมือมันซ่อมไม่ได้เนี่ย เราอธิษฐานขอกู้คืนดีกว่า
อืม
สิบเท่าร้อยเท่า
อืม
เพราะฉันไม่รู้มันแตกได้ยังไง
อืมอืม
และฉันก็ไม่ได้ทำ
อ่า
อพอผมไปซ่อมก็ผ่านไปพอดีที่ออฟฟิศเนี่ยจะมีโบนัสให้ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมไม่ไม่ได้คิดว่าโบนัสเนี่ย มันจะได้เยอะ
อืม
เงินที่ผมต้องซ่อมเนี่ยประมาณหมื่นหนึ่ง ผมได้คืนร้อยเท่า
ฮาเลลูยา
ก็ขอบคุณพระเจ้าครับที่ ที่ที่เรายังเชื่อมั่นว่าพระองค์ทำได้ทุกสิ่ง แม้กระทั่งเห็นว่ามันแตก แล้วคิดเองว่าทำไม่ได้แน่ๆในความคิดมันไม่มีทางทำได้
อืม อืม
แต่พระเจ้าให้ได้
เอเมน
ถ้าเราเชื่อและขอนะฮะ
อืม
ครับ